我方挡住了敌军的进攻，守住了所。
ชนะครับผม 80 ตัวครับ Ci19 Assault Rifle ปืนติด beta ของซีซั่นนี้นะครับผมเหมาะสำหรับสาย Assault Rifle นะครับผมของแต่งที่ผมแต่งเนี่ยจะแต่งเป็นเน้นควบคุมและเน้นความเร็วไปในทางเดียวกันนะครับผมกิบจับหลังเนี่ยผมจะเป็นกิบจับเร็ว ส่วนพานท้ายก็จะเป็นพานท้ายเร็วแม็ก 45 กิบจับข้างหน้าเป็นกิบจับนิ่งกล้อง red dot นะครับผมหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนที่พลาดไม่ได้เลยครับของแต่งสำหรับปืนนี้แก๊สบอกตัวนี้ผมจะใช้เป็นอัตราการลั่นนะครับผมที่เพิ่มขึ้นนะไม่ได้เอา damage สูงขึ้นนะครับผมเอาเป็นตัวของอัตราการลั่นสูงขึ้นนะครับผมของแต่งผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมปืนนี้นะผมเหมาะกับตัวละครที่ชื่อว่าไวรอนนั่นเองครับผมเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ตัวนี้ครับผมไวรอนนะครับผมสำหรับตัวละครไวรอนแล้วก็ปืน Ci19 Assault Rifle เนี่ยเหมาะกับคนที่ไปวิ่งยิงหรือว่าเหมาะกับคนที่เล่นปืนระยะประชิดนะครับผมเพราะว่าปืนนี้เนี่ยผมแต่งมาให้เล่นระยะประชิดได้ปืนนี้มันเด่น damage ครับผมมันสามารถ combo ได้ยิงเสร็จกระโดดยิงเสร็จกระโดดยิงเสร็จกระโดดไปดูกันครับผมว่า combo มันจะเป็นไงก่อนอื่นต้องไป test ปืนกันก่อนครับผมไป test กันเลยครับ มาครับผม เข้าสนามห้องซ้อมมาแล้วนะอันนี้ระยะ5 เมตรนะผมดูกันว่าจะนิ่งไหม นิ่งกริบเลย ระยะ5 เมตร ไหนลองดูระยะประมาณ 20 เมตรอันนี้คือระยะกลางนะ20 เมตรนี่คือประมาณระยะกลาง นิ่งเลยครับผม แล้วลองไปดู40 เมตร ว่าจะนิ่งไหมนะอันนี้ระยะไกลเลยนะผมว่าอันนี้ไกลสุดแล้ว ก็ยิงได้นะไม่แย่ ลองอีกรอบ ก็ถือว่าดีเลยครับผม นี่ ระยะ40 เมตรก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วเราจะไปลองดูนะครับผมว่าในเกมนี้มันจะยิงดีแค่ไหนครับผมไปรับชมกันเลยครับผม
牌，我们需要建立全新的秩序。
ขอแค่ไม่โดนรถถังเป่ากระบาลกันก็พอ
战斗吧，让敌人恐惧，让敌人战栗，让敌人的哀嚎。
อ๋อเป่าเหมือนจัด
敌军损失很小，不能掉以轻心。敌军正在进攻据点 Alpha。烟幕即将抵达，敌方兵力还剩一半，我们必须守住该区域。
区域烟幕已就绪。
烟幕即将抵达。注意，据点 Alpha 遭到攻击。
炮兵齐射已就绪。区域烟幕已就绪。
烟幕即将抵达。
炮兵齐射已就绪，区域烟幕已就绪。
ลงไปแล้วแหละ
制导导弹。
收到，炮击即将抵达。
制导导弹已就绪，炮兵齐射已就绪。
收到，炮击即将抵达，敌方伤亡惨重，继续战斗，守住该区域。敌人还在负隅顽抗，确保胜利属于我们。
制导导弹已就绪，炮兵齐射已就绪。
烟幕即将抵达。
制导导弹已就绪。
我方挡住了敌军的进攻，守住了所有防线，任务完成。
ชนะครับผม โอ้ กี่ตัวมาลุ้นกันครับ <laughs> ไม่ต้องลุ้นหรอกดูก็รู้อยู่ละ80 ตัวครับโอ้ my god ตายไป15พยายามตายน้อยสุดละ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจโค้ดปืน CI19 Assault Rifle เนี่ยผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แล้วนะครับผมไปดูได้เลยนะครับโค้ด CI19 นะครับ